สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝากนะครับ ตอนนี้ก็ช่างเทิดมาเก็บงานเชื่อมนิดนึง นะครับ ก็คือที่เก็บงานเชื่อมนี่คือตามเหลี่ยมเสาเหลี่ยมอะไรเนี่ยที่คิดว่ามันจะไม่แข็งแรงนะครับที่คิดว่าไม่แข็งแรง ช่างเขาจะเก็บรอยเชื่อมไว้ให้เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับ ป้องกันการ เหล็กมันหลุดหรือว่ารอยเชื่อมมันแตกอะไรเงี้ยก็จะเก็บให้ก่อนนะครับ ป้องกันไว้ช่วงที่มีเวลา นะครับ ส่วนผนังห้องน้ำด้านนี้ก็มีการเจาะนิดนึง นะครับ เพราะว่าเป็นฮะ นี่นะครับ เก็บรายละเอียดหมดแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ผนังนี่เราก็เจาะดูนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงห้องน้ำนะครับ เราเอาช่างเทิดจะเอาลูกหมูผ่า เอาลูกหมูผ่าแล้วก็แยกแยกแยกแล้วมันก็ อิฐบล็อกมันจะเป็นสองมันจะเป็นผนังช่องนะครับ มันจะเป็นช่อง ซึ่งเราจะเจาะผนังด้านนอก ไม่กระทบถึงข้างในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำยังใช้งานได้ปกติ ทีนี้ที่เราต้องเจาะเงี้ยเผื่อดูว่ามันมีหนวดกุ้งไหมมีหนวดกุ้งที่ช่างเขาเชื่อมยึดใส่อิฐเนี่ยมีไหมถ้าไม่มีก็คือโอเคเลยก็คือเราจะเคลื่อนย้ายได้ง่าย ๆนะครับ ก็ นะแล้วก็ตัดบันไดตรงนี้ออก นะครับ ที่ต้องตัดบันไดออกเพราะว่าเวลาเราวาง ระวางใต้ท้องวางพื้นรถเนี่ย พื้นบ้านจะต้องเสมอกัน นะครับ ตัวไหนที่มันจะล้ำออกมาเงี้ยเราต้องตัดออกนะครับ เพื่อไม่งั้นเราจะวางพื้นรถไม่ได้นะครับ นี่ข้างหน้าก็รื้อออกแล้วนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ขยะนะครับ พวกเศษมงเศษไม้เศษเชอร่าหรืออะไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ตอนที่เอาบ้านขึ้นแล้วเอาบ้านขึ้นจากรถแล้วเราจะเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อย นะครับ ส่วนต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นไทรเกาหลีนี่ก็ยังให้อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ เพราะว่าถ้าเราขุดออกมีโอกาสที่เขาจะไม่รอด เพราะฉะนั้นเราเลยเอาไว้อย่างนี้กับให้อยู่ให้มันเป็นร่มไม้ให้กับเพื่อนๆที่เขาอยู่นะครับนะเป็นร่มไม้อยู่ต่อไป นะครับ บังแดดบังลมก็ได้ เพราะว่าถ้าเราเอาบ้านสีชมพูออกปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเย็นโล่งนะครับ ก็เลยต้องมีต้นไม้ไทรเกาหลีให้มันเป็นร่มเงาอย่างนี้นิดนึงเห็นไหมครับ มันจะเป็นร่มเงาให้ เพราะว่าแดดส่องที่ตะวันตกมาอยู่เฉียงๆด้านนี้ที่ตะวันตกนะครับ มันก็จะโดนเงาไทรเกาหลีมานะครับ ระบบน้ำยังเดินได้ปกติ ระบบไฟ นะครับไฟเนี่ยผมต้องตัดออกนะครับ ตัดออกเสร็จแล้วก็ค่อย จะใช้ก็ค่อยมาจ้ำใหม่หรือว่าจ้ำออกมาจากบ้านแม่ดาอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ วันนี้ก็เร่งเคลียร์ นะครับเคลียร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตัด พรุ่งนี้ก็จะเป็นการตัดเสากลางข้างใน4ต้น5ต้น ตัดเสากลางข้างใน5ต้นออกตรงกลางนะครับ ตรงกลางมี5ต้นเล็กๆนะครับ ประมาณ40เซนเราก็จะตัดออกหมดเลย ไม่งั้นถ้าไม่ตัดออกก็จะวางกับพื้นรถไม่ได้นะครับ พื้นมันจะไม่เสมอกัน นะก็จะตัดออก ตัดออกเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ก็เตรียมหนึ่งนะครับ เตรียม เสื้อผ้าที่อยู่ข้างในห้องนะครับ ก็เตรียมใส่ลังพลาสติกไว้นะครับ เก็บใส่ลังพลาสติกแล้วก็ turn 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 ไว้ก่อน นะที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าก็เก็บใส่ลังพลาสติกไว้ให้หมดเลย นะครับแล้วก็เครื่องมือช่างที่อยู่นี่ก็เก็บใส่ลังพลาสติกไว้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเย็นนี้เราต้องตีรถไปบ้านม่วงเพื่อไปซื้อลังพลาสติกนะครับซื้อลังพลาสติกมาไว้ก่อน นะซื้อลังพลาสติกมาไว้สัก10ใบ นะซื้อลังพลาสติกมาไว้สัก10ใบก็ประมาณพันกว่าบาทนะ ใบละ150นะ10ใบก็ 1,500 ซื้อมาสัก10ใบแล้วก็เอาเก็บเสื้อผ้าเน้นเสื้อผ้าก่อนแล้วเครื่องมือเล็กๆน้อยๆแล้วก็เก็บใส่ลังพลาสติกเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าเวลาพรุ่งวันจันทร์ขนย้ายปุ๊บเราก็ขนขนขนเลย ขึ้นรถทีเดียวนะครับแล้วเวลาฝนมันตกมามันก็ไม่เปียกเพราะมันมีลังเสื้อผ้าอยู่นะครับแล้วก็ซื้อผ้าใบอีกผืนหนึ่งซื้อผ้าใบมาสแปร์ไว้ด้วยผืนหนึ่งนะครับ กันฝนตกกันข้าวของหรือกัน ในลังเปียกอะไรเงี้ยช่วงที่ไปไว้ที่จำปาดงที่ไปไว้ที่ไอ อินแปงนะครับเพราะว่า เผื่อ ยังไม่โอเคยังไงเราก็ยังเอาไว้กลางแจ้งแล้วก็เอาผ้าใบคลุมได้ นะครับป้องกันฝนตกลงมาแล้วเสื้อผ้าจะเปียก นะครับนะพรุ่งนี้ต้องเตรียมงานทุกอย่างให้เรียบร้อยเลย เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยพอมาวันอาทิตย์ ปุ๊บเนี่ย ก็ยกพอเคนยกพอเคลียร์ของออกจากบ้านเสร็จแล้วห้องเก็บของเรียบร้อยแล้วก็ให้เคนยกบ้านขึ้นทีเดียวเลย นะครับ ก็เตรียมวันนี้ให้เรียบร้อยนะครับเตรียมวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นะขอเตรียม2วันแต่ถามว่าจริงๆแล้ววันนี้เตรียมเสร็จเลยไหมเสร็จแล้วนะครับจริงๆตอนนี้คือเตรียมทุกอย่างนี้เรียบร้อยแล้วจริงๆพรุ่งนี้ก็ยกได้แต่มันก็อย่างที่ผมแจ้งรายละเอียดไป นะเพราะนั้นลดไว้ว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วตอนนั้นก็เลยก็ต้องยกเป็นวันอาทิตย์เลย นะแต่เราก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับก็ไม่มีอะไรละนะครับพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยววันจันทร์ วันอาทิตย์นะครับเพราะว่าวันจันทร์เป็นวันพระนะครับเมื่อกี้ FC ก็บอกแล้วแล้วก็ช่างเทิดก็แจ้งแล้วว่าวันจันทร์นี่เป็นวันพระนะครับจะยกไม่ได้ก็โอเคพอเราทราบแล้วเราก็เดี๋ยววันอาทิตย์เรายกวันเดียวให้เสร็จเลย นะครับ นี่ พอยกเสร็จปุ๊บก็ช่างไปถึงอินแปลงก็ช่างเทิดใส่ขากลางให้ก่อนเชื่อมใส่ขากลางยึดใส่ตอหม้อให้เรียบร้อย พอยึดใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ จะได้เอาของส่วนหนึ่งไว้บนบ้านก่อนนะครับมันจะได้ไม่เปียกเสียหายนะคิงก็จะได้เก็บหลังคากันฝนให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย นะครับ เนี่ยทุกอย่างก็โอเค โอ้ใช้เวลาเตรียมงานก็ สุดๆเลยนะครับนะตัดออกหลายจุดนะครับต้องตัดออกขากลางตัดบันไดหน้าตัดบันไดหลังนะครับตรงที่นั่งชิวๆก็ตัดออกนะครับเพื่อให้ตำแหน่งบ้านเนี่ยใต้ท้องบ้านเนี่ยวางเสมอกับพื้นรถ นะครับ โอ้ผมลืมบอกช่างเทิดนะมี FC ซื้อ ปลาทูมันให้1 โล ตอนนี้มันยัง ให้ไม่ได้ มันยังให้ปลาทูมันไม่ได้เพราะว่าเรือเขายังไม่ได้กลับเข้าฝั่งเราต้องเอาเรือออกไปอีกทีนึงก็คือฝนมันตกยังออกไม่ได้
จ้ะฝากขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
นะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณพี่รัก
ดีค่ะ
นะพี่รักสั่งปลาทูมันให้กับช่างเทิดนะครับ ก็
ปลาทูมันกำลังลอยอยู่คอยอยู่กลางทะเล
เรือออกไม่ได้เพราะว่าฟ้ามันครึ้มไง นะ ฟ้ามันครึ้มออกไม่ได้ออกเรือไม่ได้เพราะหว่านแหก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมีมุกหว่านแหมา <laughs> นะก็เดี๋ยวส่งให้นะครับขอบคุณพี่รักมากนะครับนะเดี๋ยวจะจัดการให้กับช่างเทิดนะครับ นี่คือการเตรียมงาน นะ พรุ่งนี้ก็ไอ้นี่ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมหมดเลยนะครับนะ ตัวนี้จะมีน้ำซึมออกมานิดนึงนะครับตรงมุมนี้ก็ไม่ยากแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในห้องนะครับน้ำจะอยู่แค่ด้านนอก นะครับก็เอาแผ่นกันชื้นมาอุดเอา นะแต่ห้องข้างในยังโอเคทั้งหมดเดี๋ยวเราจะเคลียร์อีกทีนึงคือทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเราถึงจะรีวิวให้ FC ได้ดูรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ชมบรรยากาศหลังจากความเตรียมงานวันตั้งแต่มื้อเช้านะ เตรียมมาตั้งแต่มื้อเช้าจนถึงนี่แหละนะครับจนเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็มาเตรียมข้าวของเตรียมแพ็คของเก็บของ นะครับแล้ววันอาทิตย์จะได้ยกทีเดียวเลย ขนง่ายๆแล้วก็ยกทีเดียวจบนะครับ นี่ ห้องน้ำก็ยังสภาพเดิมยังใช้งานได้ปกติถึงจะยกบ้านสีชมพูออกไปห้องน้ำก็ยังใช้งานได้นะครับตรงโรงรถแม่ดาทำกับข้าวกับปลาก็ยังนั่งกินกับข้าวทำกับข้าวได้เหมือนเดิม นะครับนะตรงนี้ก็ยังไปจอดรถได้เพราะว่าหลังคาตรงนี้ยังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้รื้อออกไป นะตรงนี้ก็ยังรื้อยังเอาไว้เหมือนเดิมตากเสื้อผ้าวางเครื่องซักผ้าได้นะครับของป้าดา นะห้องน้ำนี่ทุกคนก็ยังเข้าได้ นะครับก็ยังเก็บไว้ให้หมดนะครับนะ โอเคครับ FC ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตหน้างานให้ดูกันเรื่อยๆสวัสดีครับ